ผู้ชมคะเรื่องนี้เนี่ยเป็นภัยใกล้ตัวถ้าจะตีกรอบให้แคบเข้ามาหน่อยก็ต้องบอกว่าเป็นภัยใกล้ตัวคนมีเงินก็คงจะไม่ผิดนัก
อืม
คนขึ้นไปเบิกเงินที่ธนาคารนะคะไม่ได้สังเกตสังกาปรากฏว่ามีคนร้ายจับตาพฤติกรรมอยู่ค่ะแล้วพอลูกค้าคนนี้เนี่ยคุณผู้ชมคะ
อืม
เบิกเงินออกมาถูกคนร้ายตามประกบทุบรถนะคะ
อ๋อ
วงจรปิดในเขตเทศบาลนครอุดรธานีบันทึกภาพไว้ได้เลยผู้ก่อเหตุมีอยู่3คนขี่รถจักรยานยนต์2คันสะกดรอยตามค่ะผู้เสียหายเขาขับรถอเนกประสงค์ไปยังสี่แยกตลาดบ้านห้วยนะคะคือก่อนหน้านี้ไปเบิกเงินสดมาไปเบิกที่ธนาคารมาตั้ง 500,000 บาทผู้เสียหายก็ขับรถไปจอดที่ลานจอดรถของห้างแห่งหนึ่งเดินลงจากรถเข้าไปทำธุรกรรมในธนาคารอีก1แห่งคนร้ายก็เดินตามเข้าไปสังเกตการอีกทีนี้พอสบโอกาสปุ๊บเดินไปที่รถของผู้เสียหายใช้ก้อนอิฐเลยค่ะ ทุบกระจกรถหวังจะชิงเงิน 500,000 บาทนั้นแต่ได้ไปเพียงแค่กระเป๋าที่ข้างในเนี่ยมีเงินสด 1,000 บาทมีจี้ทองคำมูลค่า 15,000 บาทนะคะจากนั้นกลุ่มคนร้ายก็ขี่รถหนีไปเหตุการณ์เกิดขึ้น3 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ผู้เสียหายเขาก็ไปแจ้งความกับตำรวจที่สภ.เมืองอุดรธานีตามสืบจนพบว่าคนร้าย3คนนั้นเป็นชาวต่างชาติเช่ารถจักรยานยนต์ไปก่อเหตุค่ะพอได้ทรัพย์สินก็พากันกลับไปที่โรงแรมหลบหนีก่อนที่ตำรวจจะไปถึงนะคะล่าสุดจึงได้ขอศาลออกหมายจับเอาไว้ก็ผ่านมาเกือบ1เดือนในที่สุดค่ะ ตามจับนายฮูชินอายุ54ปีเป็นชาวอินโดนีเซียได้และนายมูฮัมหมัดราฟุดดินบินราซาลันนะคะอายุ27ปีเป็นชาวมาเลเซีย ตามจับกลับมาได้สำเร็จขณะที่เตรียมจะหนีกลับประเทศอยู่แล้ว ตรงทางด้านของด่านปาดังเบซาร์ที่จังหวัดสงขลาค่ะอีกนิดเดียวจะออกนอกประเทศตามจับมาได้ก่อนก็นำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพผู้ต้องหาให้การรับสารภาพหมดเปลือกเลย คุณผู้ชมอันนี้คือคำรับสารภาพที่เราต้องเก็บมาเป็นอุทาหรณ์ต่อไปจะต้องระมัดระวังตัวยังไงนะคือเขาบอกว่าเขาเนี่ยจะชักชวนกันไปนั่งที่หน้าธนาคาร คอยจ้องคอยมองสังเกตลูกค้าที่มาเบิกเงินสดโดยเฉพาะใครก็ตามที่ถือซองสีน้ำตาลออกมา แปลว่าคนนั้นน่ะอ๋อ
อืม
เบิกเงินเยอะ
ยิ่งแบบซองใหญ่ๆหนาๆ
นึกออกไหมคะ
ค่ะ
แสดงว่าเงินเป็นปึกๆแล้ว
เพราะฉะนั้นถ้าคนร้ายสารภาพแบบนี้เนี่ย
อ๋อ
เราคงจะถือแค่ซองสีน้ำตาลออกมามันไม่ปลอดภัยแล้วค่ะ
ครับ
มันคงจะต้องมีกระเป๋าอะไรใส่ให้มันไม่เห็นชัดแบบนี้แล้วอ่ะเพราะเขาสังเกตที่ซองอะนะคะคุณผู้ชม
อืมๆๆ
ทีเนี้ย เขาก็บอกอีกว่าพอเห็นเหยื่อตามเป้าหมายเนี่ยก็จะส่งสัญญาณให้เพื่อนและตามประกบเมื่อสบโอกาสนำก้อนอิฐที่เตรียมไว้ นำไว้ใต้เบาะรถอะนะเอาออกมาไปทุบรถของเหยื่อเพื่อชิงเงินค่ะ
ผู้ต้องหาก็ได้ แฝงตัวในกลุ่มลูกค้าธนาคารนะครับ เพื่อซุ่มดูผู้เสียหายซึ่ง ไม่ได้ระบุคนนะครับ ก็คือจะดูว่าใครเบิกเงินเยอะนะครับ อันนี้ก็เป็นอุทาหรณ์ครับ แล้วก็เป็นข้อควรระวังนะครับสำหรับประชาชนที่ ดู ทางสื่อโซเชียลนะครับ ก็ฝาก ระมัดระวังนะครับ ผู้ต้องหาก็ตามตั้งแต่ผู้เสียหายเบิกเงินนะครับ แล้วก็เอาใส่ถุงขึ้นรถนะครับ ก็ ใช้รถจักรยานยนต์ซึ่งเช่ามานะครับ
นายฮูชิน ผู้ต้องหาชาวอินโดนีเซีย บอกว่าพอรู้ตัวเองว่าตัวเองเนี่ยจะต้องโดนจับติดคุกแน่แล้วกลัวความผิดค่ะร้องไห้
อืม
ขอโอกาสอ้างว่าทำไปเพราะว่าพ่อแม่แก่แล้วกำลังป่วยด้วย แม้ว่าผู้เสียหายเนี่ยเขาก็ใจดีแหละสงสารไม่ติดใจเอาความแต่นี่เป็นคดีอาญานะคะมันยอมความกันไม่ได้แล้วค่ะถูกแจ้งข้อหาร่วมกันลักทรัพย์โดยใช้ยานพาหนะเพื่อสะดวกแก่การกระทำผิดส่วนเพื่อนชาวมาเลเซียอีกหนึ่งคนยังหลบหนีอยู่เนี่ยตำรวจก็อยู่ระหว่างการตามจับกุมกันอยู่นะคะ
ตอนทำไม่คิดนะพอทำเสร็จแล้ว
อืม
ค่ะ
ร้องไห้ขอความเห็นใจแต่สุดท้ายก็ต้องโดนลงโทษอยู่ดีค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ